สวัสดีค่ะ ขอต้อนรับเข้าสู่กระแสข่าวดัง
พิธีกรดัง ผู้กุมความลับ เผยความสัมพันธ์ มายด์ สงกรานต์ รอลุ้นเปิดตัวอย่างเดียวเลย เรียกได้ว่า เป็นอีกคู่ที่กำลังกลับมาถูกจับตามองอีกแล้วอย่างสงกรานต์ เตชะณรงค์และสาวสวยมายด์ ณภศที่ก่อนหน้านั้นทั้งคู่ก็ถูกจับตามาเรื่อยๆ และแอบมีโมเมนต์ต่างๆ ออกมาให้เห็นทำให้ชาวเน็ตต่างสงสัยว่าใช่หรือเปล่านะ และเมื่อช่วงปีใหม่ที่ผ่านมาในช่อง TikTok ของสาวมายด์ได้ลงคลิปตัวเองพร้อมระบุข้อความว่าเซอร์ไพรส์จากแฟน ดินเนอร์มื้อแรกฉลองปีใหม่ ไปค่ะ ปีใหม่ 2024 ซึ่งเป็นคลิปที่กำลังเดินเข้าร้านอาหารแห่งหนึ่งที่เขาใหญ่นั่นเอง โดยในอินสตาแกรมล่าสุดของมายด์ ณภศได้โพสต์คลิปเล่นกับลุคสิงโตที่เขาใหญ่ พร้อมระบุแคปชั่นว่า แวะมาเล่นกับพวกผมได้นะกับพี่ๆ โดยมีนิกกี้ณฉัตรเข้ามาคอมเมนต์ว่า น่ารักมาก และด้านหนุ่มสงกรานต์ก็เข้ามาคอมเมนต์ต่อโพสต์นิกกี้ว่า ย้ายมาอยู่เขาใหญ่เป็นเพื่อนกันเลยครับ งานนี้บอกเลยว่าลุ้นเปิดตัวแน่นอน เพราะทุกอย่างเริ่มชัดเจนมาก แล้ว และด้านพิธีกรที่รู้มานานแล้วอย่างดีเจมดำได้เผยในรายการข่าวใส่ไข่ โดยได้เผยว่าเขาใหญ่อยู่กับกรานต์สงกรานต์นั่นแหละ ฉันก็รู้แต่ใครไปเขาใหญ่ก็ไปหากรานต์ไหม คงไม่ไปตีกอล์ฟมั้ง คงไปดูสิงโตขาว ของกรานต์ออกลูกอยู่ บอกเลยว่ารอเปิดตัวแค่นั้นแหละจ้า
อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กดติดตาม และกดกระดิ่งแจ้งเตือนจะได้ไม่พลาดคลิปใหม่ๆจากช่องกระแสข่าวดังกันด้วยนะคะ ขอบคุณค่ะ